วันนี้เราก็จะไป Luxembourg นะครับ ด้วยตั๋วเก้ายูโร ticket ไปแบบเช้าเย็นกลับ เหนื่อยแน่ๆเลยกู แล้วก็คือรถเมล์บ้านเรานะฮะหมู่หมู่บ้านเราเมืองเรา วันเสาร์นะฮะสองชั่วโมงมาคัน ถ้ากูพลาดคันนี้ก็คือแบบว่าไม่ต้องไป นั่งมันดีมาก เหมือนแบบว่าคิดว่าตัวเองนั่งแบบเป็นนั่งที่นั่ง first class นะฮะทุกคน แต่เราก็กำลังกลัวอยู่ว่ากูตอนแรกกลัวว่าจะได้ยืนไหม แต่ตอนนี้ก็ถือว่าได้นั่งนะฮะโอ้แสบตามากนะทุกคน แต่แบบคืออาหารเอาชีวิตรอดของเรานะครับ เพราะว่ามันราคาถูกมาก อันนี้ก็ราคาหกก็คือดีกว่าร้านอื่นที่มันสิบบวกๆนะฮะ ใน Luxembourg นี่ก็เป็นโบสถ์นอเทอร์ดัมนะครับ คือเราจะเข้าโบสถ์นะครับนอเทอร์ดัมที่ Luxembourg ก็คือน้องๆเขาเล่นกันเกะกะขวางทางมาก ทุกคนลองนึกสภาพแบบว่าเล่นอยู่ลานกันวัด ลานวัด มึงไปสารภาพบาปเดี๋ยวนี้เลยนะ เข้าไป ล้อเล่น เขาอยากจับมือกับเรานะทุกคนเราจะยื่นมือไป คือ <laughs> บาปไหมวะมันคือรูปปั้นอะไรยังไม่รู้เลย มีทหารยืนอยู่นะ ถ้าทุกคนจะเห็น เนี่ยมึงจะเข้าไปถามเขาว่าเฮียเด็กอย่าปากูได้ปะแบบว่าเขาเหนื่อยไหมเนี่ยเดินไปถามเขาเนี่ยเขาเหนื่อยไหม
An der Ukrain ass dee Späicher.
ทุกคนมันสวยมาก เราจะพาเดินไปดู
ต้องเปลี่ยนรูปโบแล้วเปล่า
สวยมาก สวยมาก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 เหมือนภาพวาด สวยไหมทุกคนเราว่ามันแบบสวยมากเลย แล้วก็มีพวงกุญแจทุกอย่างทุกที่ทั่วโลกมีหมด มีคนมาวาดรูปอะไรอย่างนี้ด้วยฮะ สวยมากแอบถ่ายเขาเป็นสะพาน ชื่ออะไรนะฮะ ช่วยอ่านด้วยนะฮะ ปีหนึ่งเจ็ดสามห้า เห็นเหม่งมึง
ฮะเห็นอะไรนะ
เห็นเหม่ง
อีดอก
แต่เราจะขึ้นไปนั่งตรงนู้นกัน เราเล่นไม่เอาเรากลัวตก เราไปเล่นน้ำกัน วันนี้เราอยู่ที่กำแพงเมืองจีนนะครับ <laughs> กำแพงเมือง Luxembourg เป็นตัวแทนของฝั่งยุโรปนะครับ อืม
มันเคยเป็น ให้กูอธิบายอะไรกูก็ไม่รู้
อ่ะเริ่มอ่ะ อะไรโรงพยาบาลทหารเก่าอะไร
อันนี้
อ่ะฮะ
ที่อยู่ตรงกลางเนี่ย มันเป็นโรงพยาบาลของค่ายทหารนี่ไง
ไหนมันบอกตรงไหนวะ Hôpital
Microsoft
โอเค
Military นี่ไง
จ้ะ อ่า เป็น The World Heritage UNESCO นะฮะ เราจะพาทุกคนดูนะครับ ข้างล่าง คือเหมือนเป็นทางจักรยาน แล้วก็รถจอด เหมือนให้จักรยานขับอย่างเดียว เลนใหญ่มาก ไม่ให้คนเดิน ไม่ขับ ไม่ให้รถขับ หรือเปล่า แต่มีรถจอดอยู่นะ เห็นรถเมื่อกี้ไหมครับ เขาจอดแล้วเขาก็ เขาขับมาแล้วเขาก็จอดแล้วเขาก็เปิดไฟกระพริบ ออกมาขับมาได้เฉพาะแค่จอดรถนะฮะ เขาเป็นทางจักรยานจริงๆด้วย เป็นตู้กดน้ำแล้วก็มีน้องหมาด้วย น้องหมาเมื่อกี้น้องหมากินน้ำแต่น้องหมาไปแล้ว เราจะกดตู้นี้กัน เราจะไปกดน้ำนะครับ
เอากูไม่ได้กดกดถ่ายไว้
กูกดแล้วเอาใหม่ กูต้องไปกรอกปลอมๆอีกรอบใช่ไหมกูดื่มแบบ
น้ำเย็นไหม
เย็น
อ๋อ กดอันนี้ให้กูหน่อย
ทำไมกูต้องกดอ่ะ ทำไมอ่ะ
เปิดเปิด
ได้ในระดับอ๋อครั้งในระดับหนึ่ง เราก็มาอยู่ตลาดขายของน่ารักสะสมน่ารักน่ารักนะครับ เป็นตลาด
ก็ซื้อได้นะ แต่แบบเงินเดือนเราอะ
เดี๋ยวจะซื้อ handmade นะครับ มึงเห็นมึงอีกแล้วอ่ะ เอาใหม่ อันไหน อันไหน อันนี้คือหลุยใช่ไหม แล้วไหนชาแนล เอาอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น Hermès สะพานที่ดูรีวิวมา มีแค่นี้ไม่มีอะไรเลย ทุกคนเราอยากรู้มากเลยเขาอะไปปั่นจักรยานแล้วเดินคือไปยังไงวะ ไปยังไงอะบอกที คราวนี้เหมือนจะลงได้แล้วนะครับ เหมือนเจอทางลงแล้ว ทุกคนมันลงมาได้ เราลงมาได้นะทุกคน เราลงมาได้แล้วเราลงมาได้แล้วนะครับทุกคน เราก็จะเดินแต่เราต้องเลือกว่าทางซ้ายหรือทางขวา โอ้ว้าว นี่นะฮะ เหมือนอยู่สวนสัตว์ละ <laughs> มานั่งพักนะครับ เพราะว่าเหนื่อยมากแล้วก็ง่วง <laughs> อ่า Luxembourg นะครับ การเดินทางที่เนี่ยแบบว่าเดินทางฟรีนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นเลย เพราะว่าเราไม่รู้จะไปลงตรงไหน คือมันเล็กๆก็ไม่รู้จะไปไหนด้วย <laughs> ก็เหนื่อยแล้วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไป Bahnhof แล้วก็กลับแล้วไปเดินแวะๆนิดหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยวกลับแล้ว เป็นการใช้ตั๋ว เก้า ยูโรคุ้ม แต่ขามาตลกจริงเขาให้ขึ้นฟรี จริงๆมันต้องเสียนะเนี่ย ห้า ยูโร แต่ขากลับมาซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว ห้า ยูโร ซื้อสลัดที่ซูเปอร์ประมาณ สาม ยูโรนิดๆนะครับ กินก่อนกลับกัน เพราะว่าไม่มีตังค์ละกินได้แค่นี้แหละ
Yeah, I hate being around me.